สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการทุกๆท่าน ดิฉันนางสาวณัฐณิชา ปิ่นสุภา กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก แผนการเรียนการท่องเที่ยวและการบริการ โรงเรียนพจน์พิทยาพยัตค่ะ ดิฉันมีความสนใจที่จะเข้าศึกษาต่อในคณะศิลปศาสตร์ สาขานวัตกรรมการท่องเที่ยวและการบริการ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ สาเหตุที่ดิฉันอยากเข้าศึกษาต่อในสาขานี้ เพราะได้รับแรงบันดาลใจมาจากคุณแม่ของดิฉันค่ะ คุณแม่ของดิฉันเป็นแม่ค้าขายของที่ตลาด ดิฉันจึงได้มีโอกาสไปช่วยแม่ตั้งแต่สมัยยังเด็ก จึงเกิดความสนใจในด้านการบริการ และเป็นแรงผลักดันให้ดิฉันได้เข้าศึกษาต่อในแผนการเรียนการท่องเที่ยวและการบริการค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ดิฉันได้ศึกษาและเรียนรู้ในแผนการเรียนนี้ ดิฉันได้เรียนรู้ทักษะต่างๆ อาทิเช่น การโรงแรม การบริการ อาหารนานาชาติ และแกะสลักเพื่อตกแต่งอาหารค่ะ ในช่วงปิดเทอมที่ผ่านมา ดิฉันได้มีโอกาสไปฝึกงานที่ร้านคีรีดาราคาเฟ่แอนด์แคมปิ้งด้วยค่ะ ดิฉันได้เรียนรู้ทักษะต่างๆ เช่น การบริการลูกค้า การควบคุมอารมณ์ และการรองรับลูกค้าในหลาย ๆ รูปแบบด้วยค่ะ จากประสบการณ์หลาย ๆ ปีที่ผ่านมา ดิฉันจึงมีทักษะพื้นฐานเพียงพอและครบถ้วน หากดิฉันได้รับเข้าศึกษาต่อในสาขานวัตกรรมการท่องเที่ยวและการบริการ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และขอให้ท่านคณะกรรมการ พิจารณาดิฉันเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในสาขานี้ ขอบคุณค่ะ